บ่ได้จัดให้มันเรียบร้อยอยู่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะวันนี้ช่องเจ้ย
ว้าใจเย็นๆนี่แม่
ขึ้นน้ำลวกไก่นี่
จำปาดงนะคะ FC
มาแล้วแก้วตา
นี่วิศวกรกำลังทำนะ มีใครบ้างเนาะ โอ้ช่างดำ
เบลน้ำต้นไม้ไป
ช่างดำกับน้อง
มาน้ำต้นไม้หรือยังเจ้าอ่ะ
โอ้นะคะ อยู่ตรงนู้น
ไปนี่มันนางเลาะถ่ายคลิปนี่
โอ้
อืม
บ่แล้วจักเทื่อพี่น้อง
นี่นะคะ
อะ
มาเอิ้นหาเจ้าอยู่เมื่อกี้นี่
ไอตัวขาวชื่อเลลลี่หรือเปล่า
เอา
ป๊าดใครจะหนีไปใส่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
เอานั่นละ
นั่นแหละถึงว่า
เอานั่นละ
ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนับก่อนนับรอยเท้าก่อนว่าเท่าไหร่นี่
มันเป็น มันศิลปะมันต้องไปเฮ็ดดอกศิลปะนั่นล่ะ
ชุดขาวเด้อชุดขาวเด้อ
ปฏิมากรรม
มืออื่นเด้อมืออื่นเด้อ เออได้ยินบ่ล่ะ
จ้า
ได้ยินบ่
จ้าจ้า
สีเขียวน่ะได้ยินบ่เสื้อสีเขียวน่ะ เออเอาแล้วแต่บ่ได้ยิน
ตอนนี้สีเขียวสีขาวมันก็ตอนนี้ กำลังจะไป
อ้าวไปแล้วนะคะ ใบยางใบยางจะไปอะไรอีกแล้วเนาะนี่นะคะ
แล้วค่ะพี่น้อย
กำลังทำงานนะคะ
เอ้ยบอกให้
ให้มันฝากรอยเท้าเอาไว้เถอะอย่าไป
ฮะ
ว่ามันเลย ฝากรอยเท้าเอาไว
ขัด้อีกแล้ว3 รอบแล้วเด้อพี่น้อง3 รอบแล้ว เอ้ย
ให้เขาฝากไว้เถอะจารึกไว้ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นเขาก็ไปแล้ว
ยานี่ถ่าย3 รอบเลย
ทำอะไรอ่ะดูแต่แอนขัด
ไม่ใช่ รอยเท้าฝากไว้ตลอด ไม่เมื่อกี้มันเสร็จแล้วนะอยากวาดแล้วนะ
ฝากไว้เถอะนี่นะคะ มีเมฆมีแอดชิด มีลุงจิม มีแอนนะคะ แล้วก็น้องโอช่างดำนะคะอยู่ข้างบน ทำร้านทำร้าน ไม่ธรรมดานะคะ FC ยูทูบเบอร์ทำได้ทุกอย่าง นายพันก็มาแล้วนะคะนายพันนี่ ก็จะยิงแผ่นแล้วนะคะ ทำเองนะคะ
อย่าเป็นฉันนะ ปล่อยมันอย่างนี้เลย จะให้รู้ไปเลย ชอบเหยียบเลยนะ
ไม่ เดี๋ยวต้องนั่งเฝ้า เดี๋ยวเอาไม้กวาดกวาดแล้วเนี่ย
กวาดกวาดกวาดมันก็สับสาก อันนี้ก็ให้มันเหยียดเหยียดแล้วมันก็เว้นที่เขาสับสากไปเลยไม่ได้เหรอ
จะเป็นร้านน้ำแข็งใสของแอนนะคะ
<laughs> ฉัน
อ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นร้านถ่ายรูปของลุงจิมนะคะ ก็เป็นร้านผ้าป้าคำใสนะคะ
เดี๋ยว กวาดแล้วกวาดแล้ว
อ่ะกวาดกวาดกวาด กวาด
เข้าแบบก็ได้ก็ดอกเข้าแบบนี้ก็พอดีครับพอดีแน่แท้ทำนี่ก็ได้
กระพืชเอา ปีได้มาพืช โอ้โหนอนแต่นี่หาได้เด้อนี่แล้วรถมาจอดบ่ได้แล้วเด้อนี่
กวาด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 เดี๋ยวน้องๆจะมาฝากอีก
หาแน่เดี๋ยว
อ่ะทางนี้ก็ฝากกวาดไป ทางนี้ก็ทำไป
ยืดเรียมนี่ เจ้ยโอ้ยยืด
บ่เอาได้ยายจืนบ่อยากได้
ยังหาน็อตเด้อ
น็อตเป็นจังได
น็อตก็เป็นจังน็อตนั่นละแหลมๆน่ะ
โอ้ยก็บอกแน่นอนว่าแหลมหรือบ่แหลม
นี่มาให้เราเบิ่งแน่นี่ เจ้ยอันนี้เจ้ยอันนี้จื้น
<laughs> เออเสียไว้ใช้งานต่อบ่
บ่เอาเลย
บ่
ได้หายใจถิ่มถ่ายลุงแน่ นี่แต่ว่าถ่ายลุงปั๊บ3 นาทีนี่ลุงนี่นั่นแหละ
สิถ่ายคนรอแน่สิ
ไม่ได้ถ่ายแน่ลุง
ถ่ายคนรอแน่บ่ได้ถ่ายจักมือ
ต้องหาลุงไว้
ให้ข่อยมาถ่ายน้ำหมูแน่ข่อยก็ถ่ายแต่เขาสาร
ปัดมันใหม่ก็เลิกเอา ไม่กวาดทาง
นะคะ FC แล้วก็หยอกหยอกลุงจิมนะคะนี่จะเป็นร้านของลุงจิมนะคะ
ข้าวนี่มัน
ตอนนี้นะคะ มีทั้งนายพลมีทั้งนายพันนะคะโอ้ นึกว่าเป็นโอ้ที่แท้ก็เป็นลุง <laughs> นึกว่าเป็นโอ้นะ ถ่ายถ่ายถ่าย
ตกว่าตอนแรกเนาะ
โอ้ยมุ่งหลังคาก่อนเด้อลุงเด้อ
โอ้ยบายคนไปถึงจ้าแบบ
แล้ว ที่แล้วนี่ก็มุ่งแล้วนี่
ไปได้หลายเด้อบ่ต้องย่านเปลือง
ระวังระวังระวัง
ทุกร้อนครับ ผมเป็นงานนะผมยิ่งทุกร้อนครับ
ครับ
เอาเว้นร้อนเว้นร้อนนะ เวลาเอากันเสียงดังตึ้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 งโลด
โอ้ เร็วโพดไปเบิกเงินกับประทัด
อืม
เร็วโพด
นะอยู่นี่เด้อ
สรุปแล้วก็คือให้เสร็จก่อนของแอชิดใช่ไหม
ทำไม
เอาก็ถาม
เซ็ตก่อน เออเอาก่อนเลย
เห็นไหมเห็นไหมไม่ยอมกันเลยนะ
อ๋อที่คนเป็นตางคนไม่ยากหรอก
ไม่ยอมกันเลยนะลดให้หน่อยสิแต้มก็ได้
กระทัดรัดเล็กๆกระทัดรัดนะคะ เพราะว่าเป็น
มันต้องยก แม่นบ่แม่นบ่เมฆมันต้องยกแม่นบ่ เพราะมันตก
อ๋อ
ยกเมื่อไหร่ป่าเบิ่งพื้นที่
เราก็จะเอา
พื้นที่
ทำไมจะ
พ่อโตเป็นคนตีแบบ
มาตีแบบตีเบือบอหย่าง
พ่อโต
ผมเป็นคนตีแบบออกซื่อ
ยกออกไปเจ้าก็เอาปูนมาใส่อีกแล้วเนาะ <laughs> บ่ต้องยก
วัดดูหั่น
จะเลี้ยงน้อยเดียวได้แล้ว
วัดขอบปูนดูน่ะ นี่
ขอบปูน
เอามีดวัดขอบปูนดู เอาไป4 เมตร 3 เมตรเป๊ะ
3 เมตร 2 เซน
เรายกไปน้อยเดียวก็ได้แล้วเตียง
<laughs> จ้า
โอ้ย ผู้เบิ่งนำผู้เฒ่า
เพิ่นเข้าแบบเพิ่นวัดอันนอกแบบนะ เพิ่นบ่ได้วัดในแบบ
แอนก็เฮ็ดผู้เดียวไปเด้อแอนเด้อ
เส้นหนึ่ง
นี่เหล็กลายอยู่นี่ป๋า
นี่จะเป็นนะคะ ร้านถ่ายรูปนะ มีร้านน้อยๆ น่ารักน่ารักนะคะ หลายหลังแล้วนะคะ นี่จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนะคะ FC มีร้านขายของเยอะแล้วต่อไปเนาะ ก็คงจะไปหาซื้อสบายสบาย
ได้อีกตั้ง
เอาแผ่นพื้นมาเสียบใส่ เสียบใส่ แล้วก็ฟุกกระตำลงนั่น
ไปไปไปฝั่งนี้กัน
แผ่นพื้นนี่มีแบบฝาแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ย บ่ซั่นเจ้านี่ก็ได้ตาอยู่
นี่นะ
ล็อกเลย
มันได้เหรอ
นิดเดียว
ขยับแล้วมันได้เหรอ
ขอเอาเหล็กอันนั้น เหล็กเชื่อมใส่ตีนมัน
แล้วด้านข้างเนี่ยเอาแบบนี้เหรอ หรือว่าคนละแบบ
ข้างไหนลูก
รอบๆ
ตึ๊บ ไป ไป วัด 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 วัด
คือกันนะ แต่ของเฮามันบ่สิตก
ป๋ายายฮันนี่นี่มาส่องเบิ่งกันแล้วล่ะนี่ ช่วยดูแท้ไปเป็นนางแบบนี่เป็นหยัง บ่ให้คนย่างเข้า
ขอบคุณเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ